สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Pet Simulator กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะ วันที่ผมอัดนะครับ เป็นวันสุดท้ายที่จะมี Titanic ให้เปิด Free นะครับ นี่เหลือวันสุดท้ายนะ ตอนนี้นะครับ ซึ่ง <laughs> ฮิวผมก็เปิดไม่ได้เลยครับ แค่ฮิวนะ แค่ฮิวผมยังเปิดไม่ได้เลยบัง Titanic <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็คือเหลือเวลาแค่1วันครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่กี่ตัวเอ่ย ขอดูหน่อย ตอนนี้มีอยู่ 115 ตัวนะครับ ถ้าเทียบกับTiTanic Jolly Cat นะ นี่ครับ Jolly ไม่ใช่ Jolly สิ Titanic ขอดูก่อน Titanic อะไรนะ ผมขอดูหน่อย มันมีหลาย Titanic อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ลืมไปละนะ ลืมชื่อ อันนี้ครับ Titanic Jolly Cat นะ ก็จะมีอยู่ที่ 506 ตัวนะครับ 506 ตัว Jolly ก็คือเป็น Event คริสต์มาสก่อนนะครับ แตกต่างแบบกับ Titanic ตัวนี้สิ้นเชิงเลยนะ Titanic Cat นะครับ นี่ มีแค่ 115 ตัวเอง แต่อันนี้มี 506 ตัวนะครับ สงสัยน่าจะเปิดได้ยากแบบยากมากนะ แต่คุณเพชรตันบอกว่า โอกาสที่จะเปิดได้คงน่าพอใจนะครับ แต่ทำไมมีแค่เนี้ย <laughs> ทำไมมันมีแค่เนี้ย งงอยู่นะเนี่ย นะ ซึ่ง ก็คงเปิดไม่ได้แล้วแหละผมว่านะ เหลือแค่1วันนะครับ วันพรุ่งนี้ Event Summer ของเราก็จะได้หายไปแล้วนะ แล้วคือถ้าเห็นแบบว่าผมมี ทิก เขาเรียกว่าตั๋ว ตั๋วเยอะแยะเลยนะครับ โทเก้นนะ แต่ผมไม่ได้ไปแบบคีบไง เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจนะครับ นี่ เนี่ย มีอยู่ 400 กว่าอันน่ะ คีบได้ตั้งมาแบบทั้งวันน่ะ นะ คีบได้ทั้งวันนะครับ บอกเลย ซึ่ง นี่ รับ reward ก่อนดีกว่า Update หน้าผมยังไม่รู้นะว่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่ Summer ได้หายไปแน่นอน แล้วก็เจ้าตัวไอ้ที่คีบน่ะ น่าจะได้หายนะครับ น่าจะนะ แล้วก็ ไหนขอไปดูหน่อย ว่าราคามันลงหรือยังราคาสัตว์น่ะ ไหนมาดูหน่อยซิอันนี้ โอ้โห อุ๊ย ไข่นี้ รู้สึกว่าราคาก็ยังไม่ลงอยู่ดีนะครับ เผลอๆขึ้นด้วยนะ เผลอขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ ขอดูเพื่อความแน่ใจ เฮ้ย อ๋อ อุ๊ย โรโยตี้ ฮิวโรโยตี้ ขายโคตรแพง 1.3 ที <laughs> โอ้ย ยิ่งเป็นฮิวเรนเดียด็อกนะครับ โห น่าจะแพงน่าดูนะ นะทุกคนดูดิ โอ้ย โคตรแพง Rainbow Shiny อุ้ย แพงมากนะครับ แพงมาก บอกเลยนะ ฮิว ผมก็จะเก็บเงินไว้นะครับเป็นเพชรนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 850B นะครับ ก็ได้มาจากการทำ quest นี่แหละ ผมก็ทำแบบจนสุดนะ ใช้เวลา 3 วันนะครับ ประมาณ 3 วันนะ นี่ แล้วก็ไข่นี้นะครับ ก็เอาไปขายได้นะ นี่ ถ้าผมขายใบละ 50 นะครับ ก็จะมีเพชรครบ 1 ทีนะ แต่ผมจะเก็บเอาไว้นะครับ จะเก็บเอาไว้ ยังไม่ขายนะ มา เราก็จะมาเปิดไข่แบบ 3 ใบก่อน เออ เป็นไข่ 3 ใบ ไม่ต้องลุ้นดวงแล้ว อันนี้ไป บ๊ายบาย จากลา นะครับ ดู นี่ ไปไกลๆเลยนะ <laughs> นี่ได้ โอ้ 3 ตัว เออ เอาไปขายก็ น่าจะขายได้ 1.5 เออ 1.5 แล้วก็อันนี้นะครับ เฮ้ย น่าเปิดนะ เอาจริงนะครับ น่าเปิดนะ มีโอกาส 2% เปิดสัก ราคามันเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย แพงอยู่นะ จัดมา 1 ใบมา 1 ใบพอนะครับ 1 ใบพอ เอาไปขายผมว่าน่าจะคุ้มกว่า เฮ้ย แพนด้า มันยังไม่แบบ สมใจอะ ยังไม่สมใจ สมใจ สมใจ สมใจอะไรน่ะ มาเอาขออีกใบหนึ่งนะครับ อีกใบหนึ่งพอ พอ โอ้โห นกแก้ว พอละ อันเนี้ย พอละ <laughs> พอแล้ว ไม่เอาแล้วนะครับ พอแล้ว พอเถอะนะครับ เอาไปขายน่าจะได้เพชรแบบ โอ้ย เยอะมหาศาลนะ ว่า อันนี้ ก็ใส่ไว้แหละ เพื่อความเท่นะครับ เพื่อความเท่ แล้วก็สัตว์ ตัวใหม่นะครับ ที่มันเป็นเจ้าตัวนี้นะ จิกิโดมินัสนะครับ ที่มันเป็นระดับ Mythical นะ ถ้าเอามาทำเป็น Dark Matter นะครับ จะอยู่ที่ 177 คิวนะ แต่ถ้าผมว่าถ้ามันไปใช้นี่ด้วยก็ อาจจะ ไม่ใช่ทิกิโดมินัสสิ ตัวใหม่มันคือตัวนี้ ตัวใหม่มันคือตัวนี้นะครับ ไอ้ Sun Anxious นะ มันคือมีพลังอยู่ที่ 236 คิวนะครับ นี่ ถ้าแบบ Dark Matter นะ Mythical Dark Matter นะครับ นี่ แต่ถ้ามันใช้นี่ก็ประมาณเกือบ 500 คิวนะครับ ผมว่านะ เกือบ 500 คิว หรือไม่ก็ 500 คิวกว่าเลยนะครับ ตรงนี้ นะ ดูจากทรงนะครับ 500 คิวกว่า แต่ก็สู้ไม่ได้ สู้เจ้าตัวนี้ครับ ไอ้ Secret Shiny Dark Matter ไม่ได้นะ ไอ้ Secret ตัวใหม่นะครับ Secret พี่ Secret ตัวนี้ครับ นี่ ไอ้ตัวนี้นะ มันสู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ลองหาดู เผื่อมีไง เหมือนรู้สึกว่า มันอาจจะบั๊กนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าผม คือมันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ตลอดเลยอะ เอา กดออกไม่ได้ด้วย แล้วคือ What โอ้โห อาจจะบั๊กหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่คอมผมนะครับ เนี่ยทุกคน ผมลองทำ หาอย่างนี้แล้วก็ มาหลายรอบครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะทุกคน ผมต้องออกเซิร์ฟแล้วก็เข้าใหม่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็เจ้าตัว Daycare นะ ผมก็รับไม่ได้นะ นะครับเนี่ยมันขึ้นแล้วมันรับไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือปัญหาอะไรนะแต่ทุกคนผมกดรับแล้วมันขึ้น Error อะไรสักอย่างนะครับหรือไม่ก็หมุนอย่างงี้ไปเลยนะ เนี่ยมันขึ้น Error เนี่ย this slot is not ready to claim นะครับคือมันยังไม่พร้อมที่จะรับนะครับแต่เนี่ยมันขึ้นให้เคลมแล้วนะครับเวลาเรารอครบแล้วนะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือเราก็จะใส่ได้แค่5ตัวอย่างเงี้ยใส่ได้แค่5ตัวเป็นอะไรที่แบบ โคตรแย่อะนะ แล้วก็มีคนส่งจดหมายมาด้วยนะครับ1คนก็เป็นพี่บูนะส่งเป็น Lucky Cat มานะครับบอกเลยว่าตัวเก่านะก็ขอบคุณด้วยนะครับ มารับเลย แล้วก็ผมขอดู Huge หน่อยนะครับว่ามันมีกี่ตัวแล้ว Huge ไอซัน แองเจลัสนะครับแองเจลัสนะ มีอยู่ที่โอ้โฮ8,000ตัวแล้วนะครับเกือบจะ10,000ตัวแล้ว เยอะมากนะครับบอกเลยว่านะมันเป็นจำนวนที่เยอะมากนะ ส่วน ไอ้ Huge Hack Cat หรือเปล่าไม่ใช่ Hack Cat สิ มัน Huge อะไรนะ เขาเรียก Huge อะไรนะ ไอ้ Huge ตัวเนี้ยไอ้ ผมจำไม่ได้นะมันคือ Huge อะไรไม่แน่ใจใช่ Hack นะHack Cat หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับ Huge ตัวอื่นๆก็มีเยอะอยู่ใช้ได้นะครับนี่อย่างเช่น Huge ทิกิโดมินัสนะครับมี 2,000 ตัว นะก็อ๋อ Huge เดี๋ยวๆผมขอดูชื่อก่อนว่ามันคืออะไร Huge มันน่าจะอยู่หน้าๆนี้นะนี่ไง Arcade Huge Arcade นะ Arcade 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 นี่นะครับมีอยู่ที่ 8,000 กว่าตัวโอ้โฮ เยอะนะอันนี้เยอะนะส่วน Huge Parrot นะครับ Parrot เนี่ย Parrot มีอยู่ที่ โอ้โฮมีหลายตัวเลย มีอยู่ที่ 5,000 ตัวนะครับนี่ 5,000 ตัวนะ แล้วก็ Huge ตัวสุดท้ายนะครับ Huge เนี่ยครับแซน Huge ทรายนะครับ Huge ทรายมีอยู่ที่ มีอยู่โอ้โฮ 1,200 ตัวนะครับ มีน้อยนะอันนี้มีน้อยนะ Huge Sand Castle Cat นะครับ นะ อย่างงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียง เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะไว้เจอ Update นะนี่ Update 1วันเอง บ๊ายบาย